ราศีมิถุน 5 เหตุการณ์ครึ่งหลังตุลาคม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค ตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเหตุการณ์ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับชาวเมถุน 5 ประการนี้ เกิดขึ้นจากดาวที่โคจรย้าย ซึ่งเป็นดาวรายเดือนค่ะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ ดังนั้นโอกาสจะร่ำรวยจะได้เงินก้อน จะมีเหตุการณ์ไหนบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่มีการโคจรย้ายหลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคารประกอบกับดาวประจำตัวของชาวมิถุน ก็คือดาวพุธค่ะ มีการย้ายถึง2รอบนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความผิดปกติของดาวพุธที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่1นะ เป็นช่วงที่ดาวเมถุนนั้น ถือว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีที่เพิ่งโคจรย้ายวันที่2ไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรื่องของการเงิน และดาวพฤหัสของชาวเมถุน เป็นตัวแทนในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของหุ้นส่วนคู่ครอง หรือแม้แต่คนที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์เมื่อได้ตำแหน่งที่เป็นพลังสูงสุดนั้น แถมไปอยู่ในเรื่องของการเงินการทอง ก็ถือว่าเป็นจุดพลิกทางการเงินที่เกิดขึ้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่โชคลาภค่ะ สติปัญญามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีในเชิงการเงิน เป็นเรื่องของการงานและคู่ครอง แปลง่ายๆก็คือมีเหตุที่เราเนี่ยจะต้องได้เงินจากคนที่เกื้อหนุนนะคะ จากนั้นเป็นเรื่องของเงินทอง ต่อไปเงินนะคะ ช่วงนี้ได้ที่ชาวเมถุนนั้นอาจจะมีเงินเข้ามาหลายทาง ไม่ได้มาจากรายได้ประจำอย่างเดียวนะคะ แต่มาจากสินทรัพย์ เช่น ค่าเช่า การเก็บดอกเบี้ย การถือหุ้นเปอร์เซ็นต์กำไร นอกจากนี้การงานที่จะทำให้การเปลี่ยนเงินเป็นทองได้อย่างรวดเร็ว แถมในเชิงของคู่ครองนะคะ ก็มีเหตุสนับสนุนบางครั้ง ก็จะเป็นช่วงที่คบหาแล้วก็จะเจอกับคนที่มีเงิน มีศักยภาพ ทำให้เกื้อหนุนชีวิตของชาวราศีเมถุนได้อย่างดีค่ะ ใครที่มีครอบครัวนะคะ ถือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับคู่ครอง คนที่คบหาอยู่ จะเข้ามาช่วยเติมเต็มช่องว่างด้านการเงิน การตัดสินใจทำให้เรื่องราวการเงิน การลงทุนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เนื่องด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูล มีเป้าหมายเดียวกันเป็นจังหวะที่ชาวราศีมิถุนนั้น บางท่านมีลักษณะการเงินที่เกิดขึ้นเชิงลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุน เชิงการงาน หางานมาให้ หรือบางครั้งจะเป็นเรื่องของผู้ที่สนับสนุนเบื้องหลัง การให้การหยิบยืมทางการเงิน การงานจะมีลักษณะการขยับขยาย และทำเงินได้มากกว่าที่คิดค่ะ ในช่วงนี้บางท่านเป็นจังหวะที่ใช้เงินทอง ทุนทรัพย์ที่ไปลงทุนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินทรัพย์ ที่มันรู้สึกมั่นคงก็ได้นะคะทำให้เป็นจังหวะการเอาเงินไปต่อยอด ได้ความมั่นคงจากการงาน หรือแม้แต่เงินทองของชาวมิถุน หาได้มากค่ะ แต่ก็เอาไปต่อยอดให้เกิดความมั่นคงนะคะ สำหรับในเหตุการณ์ที่2ค่ะ ในช่วงนี้โชคลาภของชาวมิถุนนะคะ เรียกได้ว่ามาจากการต่อสู้นะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวย ยิ่งมีปัญญายิ่งได้เงินค่ะ เป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรย้าย 26 ตุลาคม ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ถือว่าเป็นมาตรฐานที่มั่นคงเสถียรสม่ำเสมอ ดังนั้นเขาว่าเป็นดาวลาภผลค่ะ ชาวมิถุนจึงมีโอกาสนะคะที่จะได้ลาภผลแต่เขาเป็นดาวอริด้วยนะคะ ทำให้เรื่องราวของความรวยความโชคดีของชาวราศีมิถุนนั้น ไม่ได้มาแบบฟรีๆนะคะ ดาวอังคารนี้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามีความมั่นคงเสถียรนะคะ ก็เกิดรายได้ที่มาจากความเหน็ดเหนื่อย ยากลำบากยากยิ่งขึ้นค่ะจากงานที่สลับซับซ้อนได้นะคะ โชคลาภมั่นคงแข็งแกร่งก็ต้องแลกมาด้วยกับการจัดการกับเรื่องราวปวดหัวและปัญหาที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ เรียกว่าทำไปแก้ไขไปนะคะ ไม่ค่อยให้เราที่จะวางใจอะไรบ่อยนัก เรียกได้ว่าพอทำไปก็มีเรื่องมาให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็หาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้ค่ะชาวมิถุนบางท่านนะคะ มีรายได้จากการที่เป็นคนแก้ไขปัญหาให้คนอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบริการลูกค้า งานประเภทใช้ความรู้แก้ไขปัญหาคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทนายความ หมอ หรือว่าอะไรที่เป็นเชิงการทำงานค่ะ ที่ใช้ความรู้ใช้เหตุผลต่างๆหรือบางครั้งนะคะก็จะเป็นการทำงานที่จะต้องใช้ความกล้าหาญเด็ดขาดในการตัดสินใจ หรือช่วงนี้นะคะจะต้องเกี่ยวข้องกับคู่แข่งที่เยอะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวมิถุนก็มีแนวโน้มนะคะ เหนื่อยแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่ะ เจอคู่แข่งยากแต่ก็เอาชนะได้ หรือว่าคู่แข่งรอบตัว พยายามที่จะกลั่นแกล้งเอารัดเอาเปรียบชาวมิถุนนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากค่ะ นอกจากนี้ยังหมายถึงภาระหนี้สินได้นะคะ เพราะว่าดาวอริก็คือการใช้หนี้สินเป็นพลังค่ะช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะมีพลังหรือว่าลักษณะการหาเงินมาเพื่อที่จะหมุนเวียนเชิงธุรกิจได้ค่ะ นอกจากนี้บางท่านมีการปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ ต่อสู้ไปข้างหน้า เนื่องจากมีภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบอยู่ เป็นจังหวะที่เหมือนเราถอยไม่ได้ ทำให้พลังผลักดันค่ะ สิ่งที่ทำให้เราจะต้องลุกขึ้นสู้ ก็จะก่อเกิดขึ้นอยู่กับชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับชาวมิถุนถือว่าเป็นเรื่องราวความเหนื่อยนะคะ แต่มันเป็นความเหนื่อยที่แลกมากับความมั่นคง เพราะดาวอังคารที่เป็นเกษตร บ่งบอกว่าชาวมิถุนมีโอกาสได้เงินก้อนค่ะ ได้ความสำเร็จแต่มาพร้อมกับการเหน็ดเหนื่อย ทุกหยาดเหงื่อที่คุณเสียไปก็จะกลายเป็นโชคลาภกลับคืนมาอย่างสมน้ำสมเนื้อนะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่เหนื่อยที่ยากก็จะกลายเป็นความร่ำรวย เป็นโอกาสของชาวมิถุน หากเราไม่ท้อแท้นะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่3นะคะ การเปลี่ยนแปลงภายในที่นำไปสู่การปลีกวิเวกค่ะ ช่วงนี้ด้วยอิทธิพลของดาวพระเกียรติและดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ ทำให้ชาวมิถุนอยู่ก็รู้สึกว่าอยากจะแยกตัว บางช่วงนี้นะคะ จะเป็นจังหวะการพักผ่อน การเหน็ดเหนื่อยเชิงการงานค่ะ แต่ก็จะเป็นไปในรูปแบบของโลกส่วนตัวมากขึ้นนะคะ เช่นเราอยากจะปลีกวิเวกมากขึ้นค่ะอยู่ๆก็รู้สึกเบื่อหน่ายต่อเรื่องของโลก เรื่องวัตถุต่างๆ เนื่องด้วยดาวแปลกๆไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ บางครั้งรู้สึกว่าอยากปลีกวิเวก ไปอยู่ในที่ห่างไกล วางแผนบั้นปลายชีวิต อยากอยู่แบบสงบนะคะ หรือว่าชีวิตเนี่ยที่จะใฝ่หาในเรื่องของชนบท อยากกลับคืนสู่ภูมิลำเนา เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวมิถุนอาจจะมีไอเดียความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะบางท่านเป็นช่วงการศึกษาอะไรแปลกๆได้นะคะ เช่นศาสตร์ลี้ลับ สัตว์ดั้งเดิมโบราณค่ะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตฝึกใจ เชิงศาสนาได้ นอกจากนี้นะคะ บางท่านมีจังหวะการเดินทางที่จะไปต่างประเทศ หรือว่าที่ห่างไกลจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะท่องเที่ยว ปลีกตัว หรือค้นหาความสงบ หรือว่าไปพักบ้างอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวไปกระตุ้นภพเรือนในนี้นะคะ ชาวมิถุนจึงมีแนวโน้มค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ได้ เรียกได้ว่าความคิดของเรานะคะ เปลี่ยนได้นะคะ เราก็จะสามารถตัดขาดหรือว่าห่างไกลจากคนบางกลุ่มได้ เนื่องจากทัศนคติที่ไม่ตรงกันค่ะ บางท่านเป็นเรื่องของความลับ หรือว่าโปรเจกต์โครงการ ส่วนตัวที่กำลังฝึกฝนพยายามทำอยู่ค่ะ ที่ยังไม่ได้บอกใครนอกจากนี้นะคะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังจากการที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่นะคะ ก็หมายถึงว่าชาวมิถุนจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดและจิตใจมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าชีวิตจะต้องรู้จักปลงนะคะ ปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือบางทีรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้หรือว่าเซ็ง ก็จะต้องหาจุดที่ผ่อนคลายบ้างนะคะ มิฉะนั้นก็อาจจะทำให้เรานั้นเกิดความเครียดแบบฝังลึกค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะคะ ดังนั้นชาวมิถุนถือว่าเป็นช่วงที่ปรับตัวหลายสิ่งค่ะ รวมทั้งเรื่องของความคิดชีวิตจิตใจของตนเองด้วยนะคะ สำหรับในเหตุการณ์ที่ 4 ค่ะ เป็นเรื่องของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว และก็เรื่องของลูกหลาน เนื่องจากในช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์โคจรด้วยกำลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักค่ะ นอกจากนี้ 18 ตุลาคม ดาวอาทิตย์ก็เป็นนิจอีกดวงหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนเพื่อนสังคมและพี่น้องนะคะ ดังนั้นหากดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ สัมพันธ์กับเรื่องของคนใกล้ตัวของชาวมิถุน บ้านก็คือความสุขค่ะ ความหวังของชาวมิถุนนะคะ แต่ว่าบางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องของครอบครัวด้วยเช่นกันค่ะ เนื่องจากเป็นเรื่องราวที่แบกเยอะมากนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือบรรยากาศภายในบ้าน ทำให้เรานั้นรู้สึกว่ามันไม่สดชื่น ไม่มีกำลังใจ จากเรื่องของสิ่งที่เรากำลังแบกรับอยู่นะคะ เป็นจังหวะที่ภาระเรื่องบ้านที่ดินหรือว่ารายจ่ายมีมาก ได้ประกอบกับรู้สึกว่าจะพึ่งพาบุตรหลานบริวารได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เช่นบางทีต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าคนที่เป็นลูกมือเป็นผู้ช่วยนะคะ ช่วงนี้มีเหตุจะต้องหยุดหรือว่าลาไปทำให้ชาวเมถุนนั้นจะต้องทำงานมากขึ้นก็ได้ค่ะ หรือรู้สึกว่ามันพึ่งพาบริวารได้น้อยลงค่ะ เกิดความแตกต่างเชิงทัศนคติเช่นในบ้านนะคะ บางคนนั้นมีหลายวัยค่ะ จะทำให้ในช่วงนี้เราไม่ค่อยที่จะเข้าใจพฤติกรรมของคนใกล้ตัว อันเนื่องมาจากความแตกต่างเชิงอายุค่ะ เป็นความหมายเรื่องรายจ่ายนะคะ ก็คือมีภาระลูกหลานบริวารในส่วนหนึ่ง ก็คือเยอะกว่าปกติค่ะ ได้ทำให้รู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ซึ่งก็เป็นอยู่ชั่วคราวนะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ก็จะโคจรมามีกำลังที่ไม่ค่อยดีค่ะ ในช่วงเดียวกันพอดีนะคะ สุดท้ายนะคะ เหตุการณ์ที่ 5 ให้ระมัดระวังเรื่องตัวตนนะคะ เนื่องจากว่าดาวพุธจะโคจรผิดปกติในวันที่ 24 ย้ายทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ 31 ย้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นความผันผวนของดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะ ชาวมิถุนจะเป็นเรื่องราวโดยตรงเกี่ยวกับดาวพุธค่ะ ก็คือเรื่องตัวตนและครอบครัว ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่เราจะต้องตัดสินใจเชิงการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องของครัวเรือนนะคะนอกจากนี้จะต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพุธนี้นะคะ เป็นดาวการสื่อสารทำให้คิดวกวนไปวกวนมาค่ะ ลังเลสับสน หรือว่ามีความหลงลืมง่ายในเรื่องที่ไม่ควรลืมนะคะ เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้บ่อย บางครั้งก็มาจากเรื่องการงานค่ะ คิดอ่านหลงลืมเรื่องการเซ็นเอกสาร การโอนเงินเจรจา ต้องดูให้รอบคอบนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ไปอยู่ในเรื่องของการประมูลแย่งชิงแข่งขัน เรื่องราวการสื่อสาร ถือว่าเป็นจุดสำคัญค่ะ อะไรที่เป็นข้อมูลสำคัญ ถือว่าต้องหาคนมาช่วยดูช่วยจัดการนะคะ เพราะบางทีเราหลงลืมกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ ทำให้พลาดงานต่างๆไปได้ เป็นช่วงที่ชาวมิถุนต้องพึ่งพาคนให้ปรึกษาคนบ้างนะคะ คนใกล้ตัวที่ไว้วางใจ หรือแม้แต่การทำอะไรที่มันยาก ก็อาจจะต้องพึ่งพาผู้ที่เชี่ยวชาญ หรือหาคนใกล้ตัวนะคะ ระบายเรื่องราวต่างๆให้มันรู้สึกผ่อนคลาย เบาใจด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของชาวมิถุน วิปริตค่ะ ทำให้บางอย่างนี้เกิดความผิดพลาดมาจากตัวเราเอง ดังนั้นเราจะต้องหาตัวช่วยที่พึ่งพารอบตัวนะคะ เป็นดาวคู่ 14 ค่ะ ที่จะส่งผลกับชาวมิถุน ระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสาร มีปัญหาในช่วงที่เป็นได้นะคะ ที่อยู่ๆโทรศัพท์ก็รวนค่ะ มีเหตุจะต้องซื้อใหม่ หรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีในการทำงานนะคะ คอมพิวเตอร์รวนก็จะทำให้เสียเวลาค่ะ หรือว่าไปติดต่ออะไรที่เป็นเชิงระบบต่างๆ ระวังมันล่าช้าผิดพลาดนะคะ นับว่าเป็นครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ที่มีทั้งเหตุการณ์ที่ส่งผลดี ในขณะเดียวกันหลายสิ่ง ก็จะต้องระมัดระวังเผื่อเอาไว้เตือนใจไว้นะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวก็จะมีการโคจรผิดปกติร่วมด้วยค่ะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมถุนนะคะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ